โอ้โห เหลืออยู่องค์เดียว อีกองค์ไปแล้ว เหลืออยู่องค์เดียวครับ นะฮะ ยากตรงไหนครับสำหรับ พระสมเด็จ ไม่ยากหรอก นะครับอ่า ไม่ยากหรอก พระเก่าอ่ะครับ อันนี้ พระสมเด็จเนี่ยเขาไม่ได้สร้างน้อยแต่เขาเหลือน้อยไง นะ ตกสูญหายหักบ้าง นะครับสมัยก่อนก็นิยมเอาสมเด็จมาตำเป็นมวลสารสร้างพระใหม่บ้างก็เหลือน้อยครับ ร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะที่แน่ๆนะบันทึกของหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ หลังรูปเหมือนฝังตะกรุดแต่เนื้อเก่าเหมือนปีเก้าห้าจะหามันก็แท้แล้วครับพี่สราวุธถ้าเนื้อเดียวกับเก้าห้ามันต้องแท้โดยออโต้ครับ ผมอยากทราบสมเด็จกุธาตุพนมมีจริงไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า จริง แต่ธาตุพนมอ่ะไม่ใช่ธาตุพนมที่นครพนม พระธาตุพนมอ่ะมีความสำคัญครับนะในวัดสุทัศน์เนี่ยจึงสร้างพระธาตุพนมจำลองไว้ แล้วตอนสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไว้ก็เลยบรรจุพระสมเด็จ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในเจดีย์นั้นแล้วพอเจดีย์นั้นเกิดชำรุดพระก็แตกมาจากเจดีย์ธาตุพนมแต่ธาตุพนมเนี่ยคือพระธาตุพนมจำลองที่อยู่ในวัดสุทัศน์ครับ อ่าอยากดูพระแล้วนะครับโอเค สมเด็จบางเชียนวิเชียรฉายแท้ทันสมเด็จไหมแท้ไหมแท้เพราะสมเด็จมีความเก่า ทันสมเด็จโตหรือเปล่าผมตอบไม่ได้เต็มปากเพราะผมเกิดไม่ทันและผมไม่ใช่คนสร้าง อ่ามียันถึงประเทศลาวกัมพูชาครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ขี่ไก่จัมโบ้มีประวัติสร้างไหม ต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเนื้อใช่ นะถ้าเนื้อเทียบเคียงกันนะนะครับกับ นะฮะพระสมเด็จของท่านผมก็ว่าก็โอเคอะแต่ถ้าเขาเนื้อไม่ถึงอะเราไม่ต้องไปค้นหาแล้ว อ่าอินโดจีนเก็บยาวๆได้ไหมทำไมอะครับพี่เก็บแล้วไฟจะไหม้บ้านเหรอครับ คือผมไม่เข้าใจอะเก็บยาวเก็บสั้นมันคืออะไรอะฮะ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจจริงๆนะฮะอินโดจีนประวัติชัดเจนดีแล้วจะเก็บยาวเก็บสั้นมันแล้วแต่ คุณเลยพระแท้น่ะอยู่กับเรานะครับพอประสบการณ์ที่ได้ยินมาดียังไงเออนะครับก็คือมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงประสบการณ์นั้นเราก็มีความสุขก็พอแล้วนะ หลวงพ่อปานบางนมโคที่กดไม่เต็มพิมพ์มีไหมคุณก็ลองเอาดินเหนียวมาร้อยก้อนแล้วก็ทาบล็อกมาอันนี้ก็นั่งกดอยู่บ้าน นะแล้วคุณจะได้คำตอบ นะเต็มไม่เต็มมันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับประเด็นมันเนื้อเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเนื้อเดียวกันก็คือใช่ความเก่าเท่ากันก็คือใช่ มาตรฐานสากลของผมนะครับคำพูดที่ช่วยให้ขายพระได้ง่ายครับ แค่นั้นเองอะ คำพูดที่ช่วยให้ตัวเองมีเครดิตอย่างอัศจรรย์ทั้งที่เราไม่มีความรู้ นะครับนะเป็นคำพูดที่ทำให้คนไม่มีความรู้มีเครดิตอย่างอัศจรรย์ เข้ามาตรฐานสากลก็คือทำให้พระเราที่เราจะขายเนี่ยขายได้ง่ายขึ้นเป็นคำพูดหลอกให้คนซื้อครับ คือทุกวันเนี้ยพระเครื่องเนี่ย แท้ๆเนี่ยไอคนสร้างไม่ได้ไม่เคยไปถามไม่เคยมาพูดอะไรเลยแต่ไอคนขายแม่งบัญญัติกันเองหมดเลยไง แล้วบัญญัติโดยที่ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้คนสร้างอ่ะ แต่เราเชื่อเว้ย ทุกวันนี้เราไม่เล่นตามข้อมูลการสร้างไม่เล่นตามข้อมูลวัดแต่เล่นตามข้อมูลคนขายพระวงการมันถึงวิบัติไง ผมมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่เชื่อง่ายไง พอพุทธเจ้าสอนว่าอย่าเชื่อง่ายผมเรียนวิทยาศาสตร์ผมก็เลยเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรที่ผมยังไม่ได้พิสูจน์ ทำไมเล่นนี่ครับผมเล่นเพราะกลวย ทำไมผมจะไม่เล่นนะคำว่าเล่นคืออะไรแขวน คำว่าเล่นคืออะไรเจอแล้วซื้อ นี่คือการเล่นไหม เล่นครับ แต่ถามว่า ผมไม่เล่นเพราะกลวย แบบแพงๆ เพราะอะไรครับ พระอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณไม่เล่นตามข้อมูลวัดแต่เล่นตามใจพ่อค้าผมเล่นด้วยไม่ได้ บ้าครับพระอย่างหนึ่งอยู่ในมือเขาแม่งองค์เจ็ดแปดหมื่นแต่แบบเดียวกันอยู่ในมือคนอื่นบอกหลวงพ่อไม่ได้สร้าง มันก็เล่นกันไม่ได้ครับถูกไหมฮะ นะครับทองเนี่ย ทั่วโลกอ่ะไม่ว่าจะเป็นสร้อยไม่ว่าจะเป็นข้อมือว่าจะเป็นเล่นแหวนเขาเล่นกันได้หมด แต่พระหลวงพ่อกลวยเนี่ยทองเหมือนกัน นะครับแต่พอเป็นสร้อยข้อมือในมือมันบอกแพงเป็นแสนแต่พอแปรรูปมาเป็นแหวนเป็นกำไลมันบอกหลวงพ่อไม่ได้สร้างก็ต้องเลิกเล่นนะ แค่นั้นเองครับนะโอเค อ้าว ถ่ายรูปอันนี้ให้พี่หน่อย พี่ผมถามเรื่องสมเด็จเนื้อตะกั่วองค์หนาอกคุดเสียนบาทมีการสร้างจริงไหมผมไม่ใช่คนสร้างครับ พี่จะถามผมผมไม่ใช่คนสร้างอ่ะ และถ้าผมตอบไปแล้วพี่เชื่อน่ะ ผมบอกว่าพี่ไม่มีสติด้วยนะ นะครับแต่ถ้าสมเด็จองค์นั้นหยิบมาแล้วเก่ากว่าปู่สุข เก่ากว่าพ่อเนียมหรือเก่ากว่าตาอั่วอวน ชาวประมง ก็คือแท้ แค่นั้นเองครับ แต่พี่ถามคำถามกับคนที่ไม่ใช่คนสร้างอ่ะเหมือนพี่เดินไปถามวินมอไซค์อ่ะพี่เขาว่า หน้าหน้าใส่แป้งมันจริงหรือเปล่าอ่ะ มันได้เหรอครับไม่ได้ ผมอยากรู้สมเด็จวัดพระแก้วครับอยากเห็นสมเด็จวัดพระแก้วของอาจารย์ครับผมเคยได้องค์หนึ่งแล้วก็มีคนปิดไปแล้วก็เหมือนพระสมเด็จโตนี่แหละครับไม่ได้พิสดารอะไร โอเคอย่างนี้เขาเรียกว่า เนี่ยมีแบบนี้มาหาผมได้ตังค์ไม่ต้องไปออกใบเซอร์ใบอะไรมาด้วยฮะ ใบส่งใบเซอร์อะไรไม่ต้องไปออกอ่ะเนี่ยเอาเนี่ยมาให้ผมมาได้ตังค์ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือผมซื้อแบบนี้เอาพระที่มีคนซื้อมาขายเขาอะจบ อ่าเหมือนคนหนึ่งอะนะประกาศรับซื้อปลาคาร์ฟอะ คุณเอาไปขายคนที่เขาซื้อไงคุณจะเอาคนที่เลี้ยงไก่เอาปลาคาร์ฟไปขายคนเลี้ยงไก่ชนได้ป่ะ คุณเอาไปขายคนที่เล่นปลาคาร์ฟ การคือมันเนี่ยผมจะอยากพูดคำหนึ่งนะว่าพระเครื่องสมัยก่อนนะครับคนซื้อเป็นคนตั้งราคานะ บางคนไม่เข้าใจสมัยก่อนนะพระเขาไม่มีราคาคนที่อยากได้อะไปเจอเพื่อนโดนแทงไม่เข้าแล้วแขวนพระองค์นี้อยากได้ ก็เลยตั้งเหมือนตั้งค่าหัวว่ามีพระองค์เนี้ยหาให้ฉันหน่อย เออฉันซื้อเท่านี้สมัยก่อนพระเครื่องมีราคาขึ้นมาเพราะคนซื้อเป็นคนตั้งราคา โดย นะ คนที่ไปหามาให้สมมุติว่าผมไปเจอคนแขวนคลองตะเคียนแล้วโดนยิงไม่เข้า อ่ะผมก็บอกเฮ้ยแบงค์ อยากได้สมเด็จคลองตะเคียนหน้าตาเป็นแบบนี้หายพี่หน่อยไอ้เจ้าแบงค์ก็อ่ะถ้าไปทำงานให้ก็ได้ตังค์ไง ไอ้แบงค์ก็ไปเจออยู่ในคอ เนี่ยอย่างไอ้เจ้าบาสอย่างเงี้ย เอ้ยบาสองค์นี้เอาไว้ อ่ะจริงๆอ่ะแน่นอนนะครับ มันก็ต้องถามก่อนว่าพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตให้ผมเท่าไหร่องค์เนี้ย อ่ะบอกพี่ซื้อหมื่นหนึ่งแล้วกัน อ่ะไอเนี่ยจะไปให้บาสหมื่นหนึ่งไหมไม่เอ้ยบาสกูขอพระองค์นี้ฟรีได้ป่ะ เออกูอยากได้เนี่ยเออเฮ้ยไม่ให้เฮ้ยกูเอาไก่ชนมาแลกมึงเอาไหม เออนะหรือเงี้ยกูมีตังค์พันหนึ่งกูอยากได้พันหนึ่งได้ป่ะ อ่ะคือเขาเอาราคาจากคนซื้อก่อนแล้วก็ไปทำงาน หรือถ้าไอ้เจ้าบาสไม่ให้จริงๆ เฮ้ยบาสกูถามจริงมึงอยากได้เท่าไหร่ ไอ้นั่นก็บ้าๆบอๆเฮ้ยถ้าจะเอาอะกูขายสองหมื่น อ่ะไอ้เจ้าแบงก์ก็ต้องมาถามผมว่าพี่ไอ้บาสมันเอาสองหมื่นว่ะพี่อ่ะผมบอกเอามาเนี่ย เออพี่ให้ค่าน้ำมันพันหนึ่งจึงเกิดเป็นราคาพระเครื่องขึ้น ไม่ใช่คนขายจะมาอุปโลกอะไรตั้งราคาตามใจแบบนี้ สามหมื่นนะครับวันนี้สามแสนแล้ว พระแท้ต้องขึ้นได้ตลอดเวลา วันนี้สามแสนบาทแล้วครับ นะถ้าใครจะเอานี้สามแสนบาทถ่ายรูปพี่ใส่ถาดไปที นะฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน